ไปผ่านมา คนมาก็มา คนไปก็ไปพี่น้อง สองฟากฝั่ง สองฝั่งไทยลาว เขมราฐ ท่าด่านเขมราฐธานี กำลังมาก็มีคันหนึ่งพี่น้อง กำลังไปก็มี ข้ามฝั่ง สองฝั่งไทย ซื้อสินค้าแลกไปแลกมา มาขายจิปม ขายจิหล่อ ขายกบ ขายเขียด แล้วก็ซื้อของกลับไปพี่น้อง ซื้อของกลับบ้าน นี่กำลังมาคันหนึ่ง มาอีหยัง เพิ่นกำลังมา เป็นธงลาวครับ ตัวนั้นเป็นฝั่งลาวครับ เรือลาว ตัวนั้นเป็นเรือลาว เป็นธงลาวครับผม ฝั่งพุ้นเป็นธงลาว นี่ ฝั่งพุ้นเป็นธงลาว กำลังจอดเป็นธงลาว เรือลาวครับผม ผู้สาวกำลังลงไป สาวฝั่งซ้ายมาซื้อของฝั่งไทย กำลังลงไปครับ เรือลาวข้ามมา เรือไทยข้ามไป พี่น้อง สองฟากฝั่ง แลกเปลี่ยนสินค้ากันนะครับ ลาวมาซื้อไทย ไทยมาซื้อลาว เรือคันนี้เป็นเรือไทยครับ ธงไทย ธงไทย กำลังสิข้ามฝั่ง คนมาส่งบ่มีสิทธิ์รับกลับเด้อครับ กลับไปคือเก่า กลับเรือเปล่า กลับไปเรือเปล่าเด้อนะ มัดธงไว้ คันนี้มีแผนว่ามัดธงไว้บ่ให้ธงปลิวครับ ของฝั่งลาวนี่ บ่ให้ธงปลิว เออ เปิดแล้วไปบัดนี้ เปิดแล้ว เออ เปิด บ่ให้ธงปลิว ขึ้นมา มาผู้เดียวตัวเดียว คันนี้ได้ เล่มนี้ ลำนี้ได้ผู้โดยสารประมาณห้าคนครับผม ห้าคน สิมีคนเก็บค่าเรือ ใส่เสื้อน้ำเงิน เก็บค่าเรือ ถึงสมมุติว่าเรือมีแปดคัน เจ็ดคันนี่ คันมาจอดอยู่นี่ ก็เก็บค่าเรือรวมกันไว้ ตอนกลับก็มาแจกกันพี่น้อง แจกทุกคัน แจกนำกันเบิดทุกคันพี่น้อง แจกกัน จะออกแล้วค่าเรือ เรือจะออกแล้ว
คือว่าผู้เดียวคือบ่หาหมู่หากองมานำแหน่
<laughs> ไปแล้ว ไปแล้ว นี่เป็นเรือไทย กำลังจะออก ติดเครื่องแล้ว ติดเครื่องแล้ว ติดเครื่อง คันนี้ออกไป คันนี้ก็ลากจูงเข้ามาใหม่พี่น้อง รอ นี่รอ จอดรอคิว ไปแล้ว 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 เร่ง เร่ง แต่ว่าพี่น้องลาวนี่เพิ่นบ่ย้านพี่น้อง เพิ่นชินแล้วกับเรือ เพิ่นบ่ใส่เสื้อชูชีพเลยครับผม ไม่ใส่เสื้อชูชีพเลย ไปแล้ว ไปแล้ว สองฝั่งไทยลาว ข้ามไปข้ามมาแลกเปลี่ยนสินค้ากันเนาะครับเนาะ ถือว่าใช้เงินไทยเบิดพี่น้อง แถวนี้แถวฝั่งๆ นี่ใช้เงินไทยเบิดพี่น้อง คิดเป็นเงินไทยเบิด ใช้เงินไทย ไทยลาวนี่ใช้เงินไทย ใช้เงินไทย อันนี้คันนี้ก็มาจอดรอ จอดรอคิว ไปแล้ว ข้ามไปแล้วพี่น้อง สองฝั่งไทยลาว โอ้ย บักอย่างไกลเลยครับ คุณ โอ้ย